สวัสดีนะครับทุกคน คลิปนี้ผมจะพาไปเปิดตำนานวัดโกโรโกโส หรือวัดคลังทอง เป็นชื่อของวัดเดียวกันนะครับ ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 บ้านคลองข้าวเม่า ตำบลข้าวเม่า อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีหลวงพ่อแก้วนะครับ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อดำ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ในวิหารนะครับ เดิมเศียรของท่านเนี่ยถูกพม่าตัดไปเมื่อครั้งเสียกรุงครั้งที่2 แต่ต่อมามีพระท่านเข้ามาบูรณะนะครับหล่อเศียรให้ท่านใหม่ แล้วนำมาประกอบกับองค์ท่าน จนเห็นเป็นอย่างปัจจุบัน ประวัติของวัดนี้เล่าต่อๆกันมานะครับว่าเมื่อครั้งพม่าล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้ พระยาตากเห็นว่าถ้าจะไปไม่รอดแล้ว จึงรวบรวมไพร่พลฝากกองทัพพม่าออกมา แล้วล่องเรือมาตามลำน้ำทางทิศตะวันออกของกรุงศรีพระยาตากและไพร่พลของท่านนะครับ มาแวะพักที่บริเวณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ท่านสังเกตเห็นว่ามีวัดตั้งอยู่ริมคลอง จึงหยุดพักที่วัดแห่งนี้ ในขณะนั้นพระยาตากมุ่งมั่นที่จะกอบกู้บ้านเมืองที่กำลังจะล่มสลายให้กลับขึ้นมาจงได้นะครับ ท่านจึงขึ้นไปยังวัดแห่งนี้ แล้วเข้าไปกราบขอพรจากพระพุทธรูปในวิหาร ขอให้กอบกู้บ้านเมืองให้ได้สำเร็จ ชาวบ้านในละแวกนั้นเมื่อทราบว่ามีทหารมาแวะพัก จึงเข้ามาถามไถ่ เมื่อทราบว่าเป็นพระยาตากจึงรวบรวมไพร่พล เพื่อกอบกู้บ้านเมืองที่น่าจะล่มสลายในเร็ววัน ชาวบ้านก็นำเสบียงอาหารมาให้ทหารของพระยาตาก เสบียงนั้นก็เป็นพวกข้าวเม่านะครับ ที่สามารถนำติดตัวไปไหนต่อไหนได้นาน ส่วนชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดนะครับ ก็มาช่วยกันทำอาวุธ ช่วยกันนำไม้มาเหลาเป็นลูกธนู เมื่อได้เสบียงและอาหาร พอที่จะเดินทางต่อไปได้แล้ว พระยาตากก็นำไพร่พลออกเดินทางต่อไป หลังจากนั้นพม่าเริ่มรู้ว่าที่นี่มีการซ่องสุมกำลัง จึงนำทหารพม่าเข้ามาทำลายหมู่บ้านแห่งนี้ ไม่เว้นกระทั่งวัดวาอาราม แล้ววัดคลังทอง รวมถึงหลวงพ่อดำของชาวบ้านก็ถูกทำลาย แล้วก็ถูกปล่อยรกร้างมาตั้งแต่บัดนั้นนะครับ ต่อมาพระยาตากซึ่งได้สถาปนาขึ้นเป็นพระเจ้าตากสินได้กอบกู้เอกราชสำเร็จ ตามที่ชาวบ้านได้ขอพรไว้กับหลวงพ่อดำแห่งวัดคลังทอง ท่านก็ไม่ลืมนะครับในน้ำใจของชาวบ้านที่เคยเข้าช่วยเหลือกองทัพของท่านไว้ พระยาตากสินจึงได้ตั้งชื่อหมู่บ้านที่ชาวบ้านนำเสบียงอาหารมาให้ว่า หมู่บ้านข้าวเม่า และคลองข้าวเม่า และหมู่บ้านที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของคลอง ได้ชื่อว่าหมู่บ้านธนู และคลองธนู ตามที่ชาวบ้านมาช่วยเหลาธนูให้ท่าน และชื่อหมู่บ้านก็สืบต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้เองครับ